เอาอย่างนี้ดีไหม ปัญญาชัย ลองบรรยาย จิตเห็นจิต ตามแบบของปัญญาชัย แล้ว ท่านกร ก็บรรยายตามแบบของท่าน ดีไหมเดี๋ยว ทำกับข้าวเสร็จแล้วจะมาร่วม กันอีกทีหนึ่ง ท่านทำคลิปทิ้งเอาไว้ก่อนก็ได้ ตามถนัดก็แล้วกันไม่บังคับ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่ธรรมะไหลเองอะนะถ้าธรรมะไม่ไหลเองเนี่ยมันไม่มีรสชาติอะไรหรอก มันมาจากความนึกคิดเนี่ยมันไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเนาะ มันต้องเป็นธรรมะจากธรรมชาติจริงๆแหละ
ผมจะเตรียมตัวแล้วจะได้ออกไปโรงพยาบาลแล้ววันนี้ เดี๋ยวผมจะอุปมา จิตเห็นจิต ให้ฟังสักบทหนึ่ง บางทีท่านก็ว่า แม้แต่ตัวจิตเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่จิตจริงไงนะ เพราะจริงๆแล้วจิตเนี่ยมันไม่มีรูปลักษณ์ใดไง มันจึง ไม่ใช่จิตจริง อุปมาก็เหมือนไฟนั่นแหละ ไฟเนี่ยเวลามันติดขึ้นมาใช่ไหมก็เรียกว่าไฟ แต่พอมันดับลงไปก็เรียกว่าไฟไม่มีไฟดับลงไป แต่เหตุของไฟยังอยู่นะ มันพร้อมเกิดในทุกเมื่อใช่ไหม ทีนี้เมื่อไฟมันดับลงไปแล้วมันไปไหนทีเนี้ยมันไม่มีนะมันเป็นนามธรรมแล้วมันไม่มีแล้วมันดับมันไปอยู่ไหน แล้วทำไมเหตุมันยังมีอยู่ ก็ว่าจริงๆแล้วไฟมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองโดยตัวมันเองไงมันเกิดเพราะสรรพสิ่งหรือว่าจักรวาลนี้ผมถือว่าเรียกว่าจักรวาลนี้มันเป็นสิ่งเดียวกันมันคือจิตไง เพราะไฟมันก็อยู่ในจักรวาล ใช่ไหม เมื่อมีจักรวาลก็มีการสร้าง สรรพสิ่งขึ้นมามีต้นไม้มีอันนู้นอันนี้ขึ้นมา นั่นแหละพอมีต้นไม้มาสัมผัสกันมันก็เป็นไฟพอหินมากระทบกันมันก็เกิดไฟเห็นไหมมันเกิด ประกายเกิดแสงเหมือนเกิด ความรู้สึกตัวขึ้นมานี่แหละเหมือนธาตุรู้ที่เราเรียกว่าธาตุรู้อยู่เนี่ย แต่มันเป็นรู้ตัวที่ว่า อยู่ตรงที่มันปรากฏแล้วมันค่อยรู้ไง แต่ธาตุจิตที่แท้จริงที่มันไม่ใช่จิตเลยเนี่ยมันอยู่ก่อนนั้นไปอีกก็คือมัน เหมือนไฟอ่ะมันยังไม่มีในตอนนี้ไง แต่มันไม่ได้สูญสิ้นไงมันกระทบตอนนั้นก็เกิดตอนนั้นไง บางทีก็รีบไปหน่อยนะเดี๋ยวมีเวลาผมก็จะมาเคลียร์พูดให้ละเอียดกว่านี้อีกให้ฟัง
ของผมใช่ไหมครับ ครับ จิตเห็นจิต ครับ ผมก็ เอาคร่าวๆดีกว่าเนาะผมก็ยังไม่ได้ ไอ้นั่นเท่าไหร่ ครับจิตเห็นจิตน่าจะ จิตเห็นการ ความจริง ของจิตนั่นแหละครับจิตเห็น ธรรมชาติตามความเป็นจริงอะครับเห็น ธรรมชาติตามความเป็นจริงที่ มันเป็นของมันอยู่แล้วของจริงของมันนะครับคือร้อนก็คือร้อนหนาวก็คือหนาวอะครับ เห็นความ ไม่มีในความมีเห็นความ มีในความไม่มีนะครับเห็นจริงครับ เห็นไม่มี ในความมีเห็นความ ไม่มีในความมีอะครับ
ท่านปัญญาชัยพูดก็ถูกเราเห็นความไม่มีในความมีใช่ไหม เราต้องเห็นความไม่มีตอนมันดับไปแล้วไฟมันไปไหนเนี่ยเราต้องเห็นมันจึงจะเห็นอิทัปปัจจยตาครบสมบูรณ์เห็นไตรลักษณ์มันสมบูรณ์ไง มันจึงไม่มีการเกิดการดับไง มันก็เป็นมันอยู่งั้นซึ่งไม่ได้อยู่ในรูปลักษณ์ใดไง จึงบอกว่าเห็นด้วยญาณไง เห็นด้วยตาที่สามไง
ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับ มาถึงจุดนี้แล้วมันง่ายเหมือนท่านอาจารย์พูดนั่นแหละครับว่ามันง่ายมัน ไม่มีถูกมีผิดนะครับมันก็ตัวเดียวกัน ของผมกับของอาจารย์ที่พูดมันก็ความหมายเดียวกันตัวเดียวกันมันแค่สมมติภาษามาพูดว่าตัวนั้นไฟตัวนี้ เป็นอะไรเป็นทรายหรือว่าเป็นไฟหรือว่าเป็นน้ำหรือว่าเป็นอะไรแล้วแต่จะ อุปมาสมมติมาพูดนะครับมันอย่างนั้นจริงๆมันตัวเดียวกันนะครับ ครับมัน เนื้อถูกเนื้อผิดครับมัน ครับพูด ไปมันตัวเดียวกันทางเดียวกันมันเป็นหนึ่งเดียวอะครับอาจารย์จะพูดให้กว้างแค่ไหนมันก็มาเป็นหนึ่งเดียวเหมือนอาจารย์ว่านะครับ
แม้แต่เราเห็นทุกอย่างเหมือนมีในปัจจุบันเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งประกอบขึ้นนะ เรียกว่ารูปเนี่ยเขาเรียกว่ารูปประกอบขึ้น นั่นแหละ พอเรามองลงไปลึกๆไปถึงตัวรู้ตัวรู้จริงก็มันก็ยังไม่มีรูปลักษณ์อยู่เหมือนเดิมนะมันแค่รู้ซื่อๆเนี่ยรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย แล้วเราก็คิดปรุงแต่งตามอายตนะไป มันจึงเป็นปัจจุบันนี่แหละปัจจุบันนี้มัน มีทั้งรูปทั้งนามไง มีทั้งมายาทั้งความจริงอยู่ด้วยกันไง ซึ่งมายามันก็ไม่จริงพอมันเกิดแล้วดับ ซึ่งความจริงมันก็ไม่จริงพอมันไม่มีรูปลักษณ์แท้จริงไง มันจึงเป็นแค่ปัจจุบันแบบนี้ แต่เราต้องพิจารณาปัจจุบันให้ถึงไง ว่าในปัจจุบันของเราเนี่ยมันเป็นแค่ธาตุโพธิธาตุรู้เฉยๆ สิ่งที่มองเห็นข้างนอกมันเป็นมายาที่จิตสร้างขึ้น นั่นแหละท่านก็สมมุติขึ้นมาใบไม้กำมือเดียวท่านว่า จิตธาตุโพธิมันอยู่เหนือผิดเหนือ ถูกจริง แต่ถ้าเราไปยึดมันจะทนทุกข์อยู่ในความผิดและความถูกนี่นะมันเป็นสังสารวัฏนั่นก็คือจิตหลงไง ถ้าจิตผู้รู้แจ้งแล้วก็จะเห็นว่ามันอยู่นอกเหตุเหนือผลเหมือนว่ามันเป็นเอกเทศอยู่นอกเหตุเหนือผล แต่ด้วยความอวิชชาด้วยความหลงคนก็มาหลงยึดในรูปในนามต่างๆในมายาต่างๆนี่ไง เมื่อเรายึดมันก็เป็นจริงกับเราทุกข์มันก็เป็นจริงสำหรับหัวใจผู้ที่หลงอยู่ไง แต่ผู้ที่แจ้งแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เป็นเอกเทศเหมือนเดิมเมื่อเห็นความเป็นเอกเทศของมันอยู่แล้ว เขาก็เป็นตัวเองดิเป็นตัวโพธิที่เอกเทศเป็นอิสระอยู่อย่างนั้น เห็นความไม่มีในความมีนะ ถ้าเข้าใจคำพูดนี้มันก็ทะลุปูโป่งนะ
มาถึงจุดนี้มันง่ายแล้วเนาะอาจารย์เนาะจริงๆครับมันเห็น ฝั่งก่อน ปรุงแต่งอะครับ ฝั่งที่ว่ามันไม่มีอะไรที่ว่ามันว่างนะครับ กับเห็นฝั่งที่ว่าสมมติขึ้นมาพูดปรุงแต่งขึ้นมาพูดนะครับมันเห็นสองฝั่ง มันเป็นอิสระจากสองฝั่งมันยึด ไม่ได้ยึดฝั่งว่างก็ไม่ได้ยึดฝั่งปรุงแต่งก็ไม่ได้ครับเป็นธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกันหมดครับ มันไม่มีผู้รู้ผู้ถูกรู้มันไม่มีผู้ปฏิบัติผู้ถูกปฏิบัติแล้วครับ ผู้รู้เขาก็เป็นของธรรมชาติของเขาอย่างนั้นมันยึดไม่ได้มันได้แค่รู้อะครับ ครับมันก็ไม่ได้ยึดรู้มันปล่อยหมดแล้วมันก็เป็นอิสระครับอาจารย์ ใช่ครับอาจารย์
พี่ธิติภาว่าไงเห็นตามไหมหรือเห็นยังไงอธิบายได้นะ มันจึงไม่สุดโต่งสักฝั่งไงมันจึงอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยจริงที่สุดแล้วมันจริงอย่างนี้นะ ปัจจุบันที่แจ้งว่ามันจริงยังไงมันมีตัวมีตนแท้จริงไหม ตรงไหนเป็นธาตุรู้ มองให้มัน ครบองค์ มันสืบเนื่องกันยังไงมันเป็นบุคคลแท้จริงไหม แต่ท่านบอกว่าไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาท่านก็บอกสักว่าธาตุตามธรรมชาติ เพราะอย่างนั้นมันจึงไม่ฟันธงว่าเป็นบุคคลไงมันเป็นแค่ปัจจุบันปัจจุบันก็ของไม่เที่ยงอีกต่างหาก มันจึงเป็นอิสระอยู่อย่างนี้ไง เป็นอนิจจังไปตลอดเป็นอิสระไปตลอดธาตุโพธิไม่มีแตกดับที่แตกดับคือสังขารคือรูปคือมายาต่างๆคือภพคือชาติสิ่งที่ยึดติดยึดมั่นเฉยๆ โพธิมันจะแตกดับไปไหนก็ทุกอย่างมันคือโพธิอยู่แล้ว มันคือจิตไงทั้งจักรวาลเนี่ยมันอยู่ในเราเนี่ยมันอยู่ในจิตนี่มันคือหนึ่งเดียว มันจะก่อรูปมันจะเปลี่ยนรูป หรือไม่เปลี่ยนรูปหรือยังไงมันก็อันเดิมอยู่ เหมือนท่านว่าตถาคตจะปรากฏออกมาหรือไม่ปรากฏออกมาก็ช่างตถาคตก็ตั้งอยู่ก่อนแล้วเห็นไหม จิตเนี่ยมันจะปรากฏหรือไม่ปรากฏก็ช่างจิตก็มีอยู่อย่างนั้น เหมือนเดิม อยู่ก่อนแล้วไง
แสดงธรรมแบบยืนกระต่ายขาเดียว ก็เหมือนกับที่ท่านเว่ยหลางพูดว่า ท่านผู้เห็นแจ้ง จิตเดิมแท้แล้วเนี่ย จะไม่แสดงธรรมให้สับสนไปในเรื่องอื่นเลย เพราะว่าท่านถูกฟ้าประทานส่งมาให้ที่จะพูดถึงแต่เรื่องนี้ เพื่อยืนยันถึงเรื่องนี้ เพื่อนำพาผู้หลง ให้เลิกสารวน ให้เดินตรงมาสู่ตรงนี้เท่านั้น มันเป็นความอัศจรรย์ที่เหนือความคาดหมาย สำหรับคนที่จะแจ้งก็ต้องอาศัยการเฝ้าสังเกตยาวนาน จึงจะเห็นส่วนที่มันคนละเขตคนละ แดนกันอย่างจริงๆ มันไม่เกี่ยวแต่มันก็เกี่ยว มันไม่เกี่ยวอย่างเด็ดขาดเลย แต่มันก็เกี่ยวเนี่ยตรงเนี้ยที่มันทำให้คนเข้าใจยาก คำพูดที่ สั้นๆอย่างนี้นะ มันจะชัดเจนในหัวใจสำหรับคนที่รู้แล้ว แต่สำหรับคนที่ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง แต่มันก็ เป็นธรรมะที่ส่งพลังนะ ชักจูง ชี้นำ ทำให้ขาดไปสำหรับคนที่ถึงพร้อมที่จะฟัง ใช่ การเข้าใจแล้ว แต่ยังไม่เข้าถึง มันต้องใช้ เวลาสักนิดหนึ่ง ส่วนที่อยู่นอกฐานจะถือว่าเป็นปัญญาไม่ได้ ต้องอยู่ในฐานเท่านั้นจึงจะถือปัญญาได้ ที่ยังอยู่นอกฐานอยู่นั้นน่ะ มันโดนหน่วง มันโดนหน่วงด้วยความไม่ชัดเจน ถ้ามีเหตุผลว่าเพราะเขากลัวว่าว่างแล้วไม่มีอะไรนั่นน่ะ มันยังหยาบอยู่ ปัญญาในระดับนี้นะยังหยาบอยู่ แต่การที่ยังไม่เข้าถึง มันก็ อาจจะไม่ใช่เพราะเหตุนี้นะ แม้ว่ารู้อยู่แล้วว่าส่วนนี้แหละคือส่วนที่เป็นบรมสุขแท้จริงนะ รู้อยู่นะ แต่มันก็ยังหน่วงอยู่ได้ หน่วงอยู่ได้เพราะเศษเหลือของความไม่ชัดเจนไง ที่ท่านว่าจิตไม่ตั้งอยู่ในรูป แม้ว่ารูปจะปรากฏออกมานะ หลักฐานพยานก็คือ มันตายไง คนมันตายได้ไง <laughs> ว่ามาเนี่ย ลักษณะของคนที่เห็นว่าความว่างคือตัวตนที่แท้จริงของตนน่ะ ลักษณะ เนี่ยมันจะไปยึดเอาความว่าง อันนี้คือเครื่องหมาย ของการเข้าใจอย่างนั้นหรือไม่
ใช่พี่มันถึงเข้าใจยากเข้าถึงยากไง เพราะบอกว่ามันว่างก็ไปยึดว่างเป็นอารมณ์อย่างว่านั่นแหละ <laughs> เขาไม่ว่างอย่างอิสระว่างอย่างอนิจจังไง
ที่ท่านอธิบายเนี่ย มันเป็นตัวอักษรนะ นี่จะพูดออกมาเพื่อที่ว่า เผื่อจะได้ทำคลิปนะ คือคนที่เห็นว่างเนี่ย มันก็สุดโต่งใช่ไหมล่ะ มันสุดโต่งไปยึดเอาความว่าง มันก็ยังไม่เห็นตัวมันจริงๆ ตัวมันจริงๆก็คือรู้ในความว่าง ขณะที่มันรู้ในความว่างมันก็รู้ตัวอยู่ว่ามันรู้ในความว่าง ขณะที่มันเห็นความมีมันก็รู้ตัวอยู่ว่ามันกำลังเห็นความมี ขณะที่มันเห็นทั้งความว่างและความมีมันก็รู้ตัวอยู่ว่ามันเห็นทั้งสองอย่างอันนี้แหละคือรู้ที่สาม
สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเรียกว่าศูนย์โยไงความว่างที่มีอยู่จริงไง หรือว่ามหาสุญญตาไงมันเป็นความว่างนั่นแหละ แต่มันไม่ได้ว่างสุดโต่งนะ ศูนย์โยคือศูนย์ที่เหลืออยู่ไงศูนย์ที่มีอยู่จริงไง
ว่างอย่างรอบรู้นะ เขาไม่ว่างอย่างรอบรู้คือมันไม่ได้มา มันยังไม่ถึงตัวมันจริงๆมันยังไม่ถึงธรรมชาติของมันจริงๆอ่ะ ก็เรียกว่ายังมัวไป อาศัยสิ่งอื่นอยู่เนาะ มันไม่กลับมาตรงกลางอะนะ การกลับมาตรงกลางนี่ก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งอะ สุญโย คือว่างที่มีอยู่ว่างที่พร้อมที่จะแปลเป็นสมมุติได้มากมายมหาศาล อย่างที่ปรากฏ รูปนามในโลกในจักรวาลนี่แหละ นี่แหละมันผลิตออกจากความว่างที่ว่าอันนั้นโดยมีเจ้าจิต ตัวนี้เป็นสื่อ อย่างนั้นใช่หรือไม่ล่ะ
ที่ว่าว่างนี้คือว่าง ว่าง ว่าง ว่างว่างมันว่างธรรมชาติเองของมันน่ะไปเห็นว่างไม่ใช่ว่าไปสร้างว่างขึ้นไปยึดเอาว่าง ครับมันปล่อยว่างแล้วก็มาปล่อยฝั่งสมมุติ ฝั่งสมมุติคือฝั่งมี ฝั่งว่าว่างคือฝั่งไม่มีก่อนจะพูดขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมา มันมีไม่เกิดไม่ตายเหมือนอาจารย์ว่าครับ มันต้องเห็นสองฝั่ง ครับฝั่งว่างฝั่งไม่ว่าง ครับ
แต่มันก็มีความมันอยู่นะมันเป็นเอกเทศอยู่นะ เหมือนท้องฟ้าไงมันก็ยังเป็นมันอยู่เหมือน มันจะเป็นความว่างหรือไม่เป็นความว่างก็อย่างที่มันเห็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ แต่มันเองก็ยังเป็นมันเองอยู่นะเป็นเอกเทศอยู่ เหมือนพระเจ้ามหาสุญญตามันก็ยังเป็นสุญญตาอยู่มันไม่เคยเป็นอะไรเลยจะเรียกว่ามันว่างหรือไม่ว่าง
นี่แหละมันยาก มันยากจนง่ายง่ายจนยากมันเป็นเส้นผมบังภูเขา ครับเรื่องอย่างนี้มันเป็นปัจจตังของใครของมันปัจเจกของใครของมัน มันต้อง เข้าไปเห็นเองรู้เองอ่ะครับหายสงสัยเหมือนอาจารย์ว่าครับ มันเป็นคำพูดมาสอนกันได้ยาก มันต้องคนมีวาสนาจะดีตรงกัน ครับชอบง่ายๆเหมือนกันหรือว่าชอบยากๆเหมือนกันนะ คุยกันว่าอยู่ระดับไหนถึงไหน มาสอนกันมันถึงไวถึงเข้าใจได้ง่ายแจ่มแจ้ง หายสงสัยครับ